ได้มาเฮ็ดหยังน้อ สิพาไปเบิ่งกัน คือทรงเป็นวุ่นๆ วายๆ พากันเฮ็ดหยัง พากันเฮ็ดหยังเนี่ย เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่บ่ล่ะนี่ ฮะ เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่บ่ พากันมาหยัง
อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ
แม่นบ่ มาจู่โจมอีหยังเนี่ย
จู่โจมแคร่เพิ่น
โจมแคร่ อ๋อ เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่บ่ล่ะ เป็นหยัง เป็นหยัง พากันเป็นหยังเนี่ย ฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง พากันมาหยังเนี่ย
อ๋อ โอ้ ไลฟ์สด ไลฟ์สด
อ่ะ
โอ้ย ออกทั่วประเทศเลยนั่น
ฮะ
จัดสงขลา
เอาแคร่ให้หมู่เพิ่น บ่มีหม่องนอน
โอ้ เอา จะไปยังไหนนี่ เอา ตาย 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 ซิกไปยังไหนเนี่ย
เอาไปจังซี่แหละครับหัวหน้า
โอ้
เบิ่งรถนะครับ
เบิ่งรถ เบิ่งรถเด้อ เอา มีฮอดอัน
อันบักขนาดก็ยืนอยู่หั่นแหละแต่มา
เออ ยกไป ยกไป โอ้ ระวังตำโทรทัศน์เพิ่นเด้อ บ่ฮู้เด้อว่า คืออาโวยวายกันดอกเลยมาเบิ่งนี่
พ่อพาข้างหลังมันด้วย
เป็นหยังหรอก เราขับรถ ใบขับขี่ก็ซื้อมาอยู่
เออ รู้แต่ว่าตอนนี้
บ่าวเหลือหน่อย เอาไป ไป ไป
แค่ที่บ่ได้ซื้อมา
โอ้ บ่ได้ยกนำซอยแล้วนี่ คันเป็นแนวนี้
ค่าถ่ายอยู่อยู่ติ
เออ เอา ยกเหลือหน่อย โอ้ บ่าวเหลือหน่อย โอ้
เอาออกไป
ทีมงานใหญ่เพิ่นมาเอาแคร่
ไปถึงสะเดาเด้อนี่ เออ ไลฟ์สดนี่
บ่
เออ ดูทุกมื้อเนาะ
เออ ไปฮอดสะเดาติ
FC ตัวนี้
เออ
FC ตัวสั่น
เออ ไป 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 โอ้ พี่น้องแคร่ เอาเจ้าของเพิ่นคือไห้นำแคร่เพิ่นบัดนี้ ฮะ เจ้าเสียใจหยังเพิ่นมาเอาแคร่ซื่อๆ น่ะ
ไห้นำแคร่
เออ ไห้เฮ็ดหยัง เออ บัดนี้ ไห้นำแคร่เพิ่น เออ อันนี้บ่แม่นมายึดเอาแคร่เด้ เพิ่น <coughs> ส่งต่อไป เพราะว่าเอาไว้ก็บ่มีประโยชน์ว่าซั่น เออ เอามาก็มาไว้ถ้านอนซื่อๆ ยามเมาว่าซั่น มันเลยสิเอาไปย้ายหม่อง เกิดไปหม่องอื่นจั่งสิบ่เมา
ครับ ครับ ครับ
เออ เรียบร้อยเด้นี่พี่น้องนี่
เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
เอาตัวไหนปลายกขึ้นไป
เอายกไปขึ้นขึ้นขึ้น
เอายกตัวนั้นไปใส่ตัวนี้ เออ ยกตัวนี้ โอ้ บักลิ้นจี่
ยกคืนให้แก
กำลังสุกตัวหั่นน่ะ เออ
เข้ามาเข้ากับไปเจอรถเข้ามา ที่จุ่มแม่
ลิ้นจี่ เอามา เอายก ยก ย้ายเบิ่งด้วย เอาไปทางไหนนี่ ระวังเลยนะ ขับรถน่ะ เออ เออ ยายยังได้ยังกินล่ะ
แจ่วเห็ดเฟียง
แจ่วเห็ดเฟียง แซ่บบ่
แซ่บ
เอาลองอ้ำลองเรียกคำด้วย
แซ่บกระดอ
แซ่บกระดอ เออ เอายก เออ ยกตัวนั้นไปใส่ตัวนี้ เออ
ถ้ามันบ่พอเจ้ามายกเอาตัวนี้ไปอีก เออ แทนใหม่
เออ
ยังบ่ยาก บ่ยาก
สิพอกันนั่งบ่ล่ะ
บ่พอก็เฮ็ดใหม่คืนล่ะ ไปเบิ่ง เฮ็ดไว้บ่น่ะ
โอ้ อัน
เอ้า
เป็นหยังอีกอันนี้
อุลูอุตังตัวนี้
อุลูอุตัง เออ ซุมผู้บ่าวโสด เออ
มันก็เอาไว้แล้วแหละอีอ้วนน่ะ มันกินเก่งแฮงเด้อ
เอาเด้อ ให้ลูกให้หลานเนาะ
ครับ
อ้วนได้เงินแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาตอนนี้ ผู้ได้เงินก็ดีใจ
ดีใจ
เออ
ได้กินขนมแล้วล่ะ
กินขนม
เพื่อนน้ำเย็น
อันแข้งขาก็ยังบ่ดีปานใดเด้อ สร้างอะ แต่ตกเครื่องบินมานี่
ข้าว มีข้าว มา
เอาเลยครับผม เอาเลย เอาเลย โอ้
ไปก่อนนะ
มา มา
ซุปเห็ดเฟียง
คือเป็นแกงแปลกอ่ะ
เออ อันนี้แม่นหยังนี่ โอ้ แกงปลากระป๋อง
กินลองเบิ่ง
แกงปลากระป๋องคือใส่ถ้วย คือบ่ใส่หม้อ
เอาเกลือแล้วเราก็ตักใส่ถ้วย
บ่ โอ้ ต้องตักใส่ถ้วยนะครับ นี่ กินแบบบ้านๆ เฮามาเบิ่งเพิ่นยอแคแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ แก้เจ็บหลังปวดแอว เออ แต่ว่ายังอยู่เด้ อยู่เฮือนอยู่เคิ่งป่องพุ้น
โอ้ย
นี่บ่ยกมากัน
โอ้ย บ่เอามาให้แล้ว คันบ่ไปเอาเนาะ
เพิ่นจะงัดอยู่บนบ้านนะคะ
เออ
โอ้ เพิ่นมักม่วนนำหมู่ซั่นดอกว่า
ผู้ใด
ที่งัดบุญบ่แล้วบ่หนีเนาะเพิ่นซั่นดอก
โอ้ ลาวต้องเป็นจังซั่น ลาวเป็นคนมักเต้นมักรำตั๊ว
เบิ่งทางหลังจื่อบ่ได้ดอก
อันนี้เห็ดเฟียงเด้อนี่เด้อ
ซุปเห็ดเฟียง
ซุปเห็ดเฟียง อันนี้บักแข้งขม ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหลายอย่าง ทั้งยกทั้งยอ ทั้งอยู่ทั้งกิน เออ บ่แม่นธรรมดา แซ่บ
เป็นผักอีเลิศพอ เออ โอ้ย
พี่น้องเฮากะเบิ่งนะครับ กะใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เฮา หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ไปเบิ่งการยกแค เพิ่นน่ะเบิ่งบักลิ้นจี่เพิ่นกำลังสิสุกนะครับ บักลิ้นจี่กำลังสิสุก เบิ่ง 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 โอ้ ให้เบิ่งหลายๆ อย่างโลดพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นน่ะบักลิ้นจี่ บักลิ้นจี่ บักลิ้นจี่พู้นน่ะ ต้นหนึ่งก็สิเป็นเงินหลายบาทอยู่ดอก คันเพิ่นขายก็ได้ เพิ่นสิขายหั่นล่ะ เหลียวเบิ่งแล้ว เบิ่งบักม่วงครับพี่น้อง เบิ่งบักม่วง บักม่วงจักหน่อยก็สิวายเด้อ บักม่วงเด้อ เออ บักม่วงนี่จักหน่อยก็สิวายแล้ว พี่น้องก็สิบ่เห็นบักม่วงแล้ว เออ มะม่วงลูกใหญ่ๆ เออ คันสุกแล้วนี่กินผู้เดียวบ่หมดเด้ หน่วยเดียวนี่นะครับ กินบ่หมดหน่วยเดียวนี่ ม่วงนี่ ม่วงพันธุ์ลูกใหญ่ เออ สายหยังบุ สายน้ำผึ้งบ่ ลุงพุ่น พี่น้อง หน่วยใหญ่ครับผม หน่วยใหญ่อีหลี บ่แม่นหน่วยน้อยๆ ครับ จบที่มะม่วงนะครับ แล้วลิ้นจี่อยู่พู้นนะครับ เออ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ